บายดีเฟนคลับคลิปนี้เราจะให้แฟนคลับมาชมเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆในยามผักพรโดยเฉพาะแมนวันเสาร์วัน,นทิธเราจะพบกับธรรมชาสตร์โดยเฉพาะคลิปนี้เราจะมาบึงธรรมศาสตร์ที่งดงามโดยเฉพาะแมนห่วยน้ําใสซึ่งเป็นสถานที่หนึง่งที่ทัควานนิยมหลายให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างแขงและต่างประเทศได้เข้ามาธรรมชาสตร์โดยเฉพาะแมนมาลินน้ำห่วยน้ําใสซึ่งอยูวัวไก่จากเมืองชาแขกแข่งามวนประมาณ ณ1 10, 67หลักก็ฮอดแล้วเส้นทางก็สะดวกและก็ไปมาได้แต่ก็มีขุ่มบางจุดบางพื้นที่แต่ก็โดยรวมเมนสามารถไปได้สะดวกสบายที่ว่าอยู่นี่ยังมีความงดงามและธรรมชาติที่สะอาดและก็ใสเย็นดีเหมาะแก่การพักผ่อนในยามพักเวียกงานในวันเสาร์และวันอาทิตย์เส้นทางมาเนาะที่ว่ารถมาได้สะดวกสบายมีหลายคัน ขายดีวะถ้าขาดีอยู่วะม่ข้าโอ้ฝาง,งามงาเนาะิ <c oughs> ้นเทไรันเป็นสุดแสแสนสาวสุดสนาวอาท่างคนนำนให้ค้าทีโฆษณาลงเฟซบุ๊กให้มีครบเสรซตปมดต่บางคงก็มีตัดแซฟนเลยมมาซาหอย ด,ดๆๆๆีหอยเน,นี่ยธรรมสาบดีดีดีหอยหอยธรรมชาิเ้อร์ไมาถ้าแขกแข่งขมวนอย่าลืมาแวะตอนนี้เอิ้นซื้อตดัดยังไงหวยน้ำใส,ใสไก่จากถ้าแขกประมาณสิบายลัก1ิบเจ็ดสบแปลักไปได้มาถ้าแขกแข่งขมวนมาแวะน้ำใสยินดี เออมาแล่แม่ค้าใจดีตะหมอกพงมาที่ตะหมอกพงเส้นทางกะมาได้ทั้งรถตู้รถเก่งรถกระบะมาได้แต่กับทางแดงเนาะทางแดงแต่ก็ค่อยๆมาได้อยู่ที่ว่ามานี่ก็โ่ผิดหวังเนาะตัวเส้นทางมาสะดวกสบายแคกไปไทยมาต่างจังหวัดาง นะถือว no ่าคนก็กลับไปไานมาได้สบายเนาะถือว่าบอลลินได้โฉบยุดซึ่งมีจุดนั่นก็ลลินได้หรือก็จุดเทิงก็ลลินได้เนาะหั่กับเกมทำไพลมาลินน้ำอยู่นี่เนาะมีหั่กับเกมสามารถยังมีหลายเด้อวิ่งไก่ลัดอ่าสิบพันติ่งไก่ลาดก็สิบพัน ไกหลอกไกลาดอีกในข้าเพื้น,พน,ขนข้านะขมนีข้าเพน่นะเจ้าคอรัของมึดมีครบ็าหารการกินมาที่นี่โอเคนะเน<ล>าะนการคายดีมี่ตำสกตส้มนีตำาี่องต่สมเนลนีบรรดากล้วยทันีไก่ลาดไก่ลาดไก่ลาดแต่แท้ปิ้งไปหนีิ แต่ลาเป็นิีสดสุดทสชาดบุเยังบุเยังเอาลงคุ้ให้โฆษณามาแรงของเที่ยวเขาเฮ้ม่มานสมัยสมยเด็กน้อยเทากที่ลิดล้วยนะสมัยเนาะ เห็นแล้วพี่หลาด้อโอเคโเคโอตีนัไปเลไว ว่าสถานที่นี่เป็นสามถานที่หนึ่งที่มีความสะดวกสบายมีอาหารการกินหลายอย่างที่ให้แกนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศได้เลือกกัดสัดโดยเฉพาะเมนอาหารพื้นบ้านก็มีหลากหลายให้เลือกและนำ้ำค้อใส่เย็นดีเหมาะแก่การนั่งพักผ่อนและพาลูกหลานมาลิ่นมาสมโดยเฉพาะเมนมีการบริการกงเบงหรือว่า บอลที่ให้เด็กน้อยหรือผู้ใหญ,ญ่ได้ลอยน้ำลิ่นน้ำกโกโปลึกเกินไปเนาะถือว่ามีความปลอดภัยต่อการลิ่นของวัยนุ่มหรือเยาวชนและนี่ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผู้ผ่าป่าไม้และสิ่งที่อำนวยความสะดวกเให้มีความเย็นสบายและธรรมชาตพาให้จิตใจเบิกบานมวลซื้ถือว่าอันนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เหมาะแก่พักผ่ในยามวันพัก โดยเฉพาะเมนหลังจากเลือกเรียกงานและน้ำก็ใส่สะอาดเขียวดีเน้มไป้ใสยขัวอ้อมจากสารที่ก็พบเห็นต้นไม่เขียวงามไปตามอูภาประดง So this place is really nice for relax and it's not so far from the t a k e t city. It's around uh, 17 kilometers from here. is really good place for relax like, with the family or the local people or another tourist to what we in Thakke Khmer provinces. Thank you for watching this keep. Hopefully, this keep will be make you interesting and want to visit here again.